Yeah, it certainly looks like uh, the universe that we observe around us, uh, the universe as we know it, definitely had a beginning.
มันกำลังจะบอกเราว่า entropy เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเสมอ
อืม
อ่า entropy เนี่ยจะมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอ
อืม ซึ่งเราก็จะเรียกได้ว่าปรากฏการณ์เนี้ยมันเกิดการอ่าเพิ่มขึ้นของ
ตัวอย่าง
entropy
ถูก
โอเค ผมเข้าใจละ
อืม
อืม แล้วทีนี้มันมีมันมีอะไรอีกไหมฮะ ที่เป็นตัวอย่างสนับสนุนที่แบบว่า เอ้ย มันจะยืนยันแล้วว่ามันมันน่าจะเป็นข้อเท็จจริงมากมากกว่า มากกว่าการคาดเดาเฉยๆละมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
มีมีมี
มันคืออะไร
ก็ entropy
entropy entropy
entropy ในกฎข้อที่สองของหลักการอุณหพลศาสตร์ก็คือเทอร์โมไดนามิกถ้าใครที่เรียนฟิสิกส์นะจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี
อืม
มันคือระดับของความไม่เป็นระบบระเบียบของระบบ ฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยตามหลักการอุณหพลศาสตร์หรือว่าเทอร์โมไดนามิกได้บอกเราว่าในระบบปิด ในระบบปิดเนี่ยระดับของความไร้ระเบียบจะเพิ่มขึ้นเสมอ เว้นเสียแต่ว่ามันจะถูกแทรกแซงโดยบางสิ่งที่อยู่ภายนอกระบบ
อืม อืม ก็คือเดี๋ยวนะ
อ่า
entropy สรุปเลยมันคือค่าความยุ่งเหยิง นั่นแปลว่า
ครับ
ค่า entropy เยอะเท่าไหร่ มันแปลว่าสิ่งนั้นอ่ะมันมีความยุ่งเหยิง ความไร้ระเบียบมากขึ้นเท่านั้น ถูกไหมครับ
ถูกถูกถูก
ในระบบปิดใดๆเนี่ยอ่ากฎข้อที่สองของอ่าเทอร์โมไดนามิกเนี่ยบอกเราว่าในระบบปิดใดๆเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะจะอ่าจะไปซึ่งความไร้ระเบียบเมื่อเวลาผ่านไปมากกว่าที่จะเป็นระเบียบถูกไหมครับ
ถูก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 
มันมันผมเปรียบอย่างนี้ได้ไหมตามตามรูปที่ผมยกมาในสไลด์ก็คือว่ามันเหมือนกับอย่างเช่นว่าแก้วแก้วที่ตั้งอยู่ในห้องเนี่ยเป็นเหมือนอยู่ในระบบปิดระบบหนึ่งแล้วทีเนี้ยแก้วที่ตั้งอยู่ในห้องนั้นน่ะมีน้ำแข็งเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยน้ำแข็งมันก็ละลายเป็นน้ำไงถูกไหม
ครับ ถูก
ซึ่งไอสภาวะตอนที่มันเป็นน้ำแข็งอ่ะเราเรียกมันว่ามันมีค่า entropy ต่ำเพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยมันเป็นลูกสี่เหลี่ยมเป็นเป็นบล็อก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 ของมันไงมันมันมีความเป็นระเบียบถูกไหมครับ
อ่ะใช่ ถูกถูกถูก
ตอนนั้นอ่ะมัน entropy ต่ำแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยในระบบปิดก็คือห้องของเราเนี่ยเวลามันผ่านไปน้ำแข็งนั้นก็ละลายไปสู่สภาวะกลายเป็นน้ำเป็นเป็นของเหลวไอ้ตรงนั้นเองอ่ะเราก็เลยเรียกมันว่าเนี่ย entropy มันเพิ่มขึ้นแล้วนะคือจากการมีระเบียบจากที่มันจับกันเป็นเป็นก้อนเป็นรูปทรงเนี่ยมันกลายเป็นอ่าความเหลวเป๋วความไร้ไร้ซึ่งระเบียบถูกไหมครับ
ใช่ ได้ได้ใช่อันนี้ก็เป็นตัว
อ่า ซึ่งเราก็จะเรียกได้ว่าปรากฏการณ์นี้มันเกิดการอ่าเพิ่มขึ้นของ
ตัวอย่าง
entropy
ถูก
โอเคผมเข้าใจละ
อืม
อืมไปต่อ
ก็
น่าสนใจน่าสนใจอืม
ด้วยเหตุ ครับ ด้วยเหตุนี้เมื่อเอกภพของเราเนี่ยเป็นระบบปิด เราเป็น closed system เนี่ย เอ่อ ดังนั้นเนี่ยความไร้ระเบียบของระบบเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเสมอ ยกตัวอย่าง
อืมครับครับ
ยก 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 ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งให้ ให้ ให้เห็นภาพ ผมว่าน่าจะเข้าใจง่าย เมื่อเรานำไข่ไก่ เราลองนึกถึงไข่ไก่ อ่า ที่มันเป็นลูกกลมๆ
ครับเป็นทรงทรงไข่ของมันเลยอ่า
อ่า อ่า ตรงไข่ แล้วเราเอาไข่ไก่เนี่ยไปปาลงพื้น
อืม
เอาไข่ไก่ไปปาลงพื้น
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนก็คือไข่จะต้องแตก
อืม
อ่า ไข่มันต้องแตกอยู่แล้ว ถ้าเราปาไข่ อ่า ปาแรงๆ แต่ก่อนที่เราจะปา
มี มีมี มีอีกสิ่งหนึ่งจะต้องเกิดขึ้นด้วยครับ คุณคุณอาจจะโดนแม่ด่าก็ได้นะครับไปปาทิ้งทำไม
อะไรครับ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
ผมว่า ผมว่าเนี่ยถ้าผมปาเนี่ยผมถูกใช้ไปเช็ดนะครับ
อ่าถูกต้องอ่ะอันนี้ขำๆอ่ะอ่ะต่อต่ออ่ะจากตอนแรกเนี่ยไข่มันเป็นทรงปกติแล้วอยู่ดีคุณไปปาลงพื้นเฉยเลยเนี่ยเอามันก็ต้องมันก็ต้องแตกสิฮะแล้วมันทำไมอ่า
โอเค เนี่ย ใช่ มันก็ ก็ต้องแตกอยู่แล้ว บางลิฟ คือ
ใช่
ก่อน ก่อนที่เราจะปาไข่ลงพื้นน่ะ โมเลกุลของไข่เนี่ยจะจัดเรียงตัวกันจนเป็นเปลือกไข่
ครับ
ถูกไหม เรานึกถึงไข่เนี่ยมันจะ อ่า มันจะมี เขาเรียกอะไร ไอ้องค์ประกอบของมันเนี่ยที่
ครับ
เรียงตัวกัน โมเลกุลน่ะจัดเรียงตัวกันใกล้ชิดกัน มันจะมีสถานะเป็นของแข็งไง พอมันใกล้กันมากขึ้น การจัดเรียงแล้ว
อืม
เอ่อ ไข่ เป็นเปลือกไข่
ครับ
ทีเนี้ย โมเลกุลของไข่ที่จัดเรียงตัวกันจนเป็นเปลือกไข่ ย่อมมีความเป็นระเบียบสูง
อืม
ถูกไหม
อืม
แต่ทีเนี้ยเมื่อเราปาไข่ลงพื้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโมเลกุลทั้งหมดของไข่ได้หลุดออกจากกันไปคนละทิศคนละทาง
ครับ
ไม่สามารถมาประกอบเข้าด้วยกันให้เหมือนเดิมได้
อืม
จากกรณีข้างต้นเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงจากความเป็นระเบียบไปสู่ความไร้ระเบียบของระบบ โดยที่ความไร้ระเบียบของระบบไม่สามารถย้อนกลับไปสู่ความเป็นระเบียบดังเดิมได้
อืมชัดเจนไอ้ตรรกะตรงเนี้ยค่อนข้างจะชัดเจนความความมีระเบียบไปสู่ความไร้ระเบียบเนี่ยแต่เรากำลังจะบอกอะไรที่มันเป็นประเด็นสำคัญตรงนี้อยู่
อืม
อืม
ก็คือว่าอย่างที่บอกไปข้างต้นเนี่ย มันกำลังจะบอกเราว่า entropy เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเสมอ
อืม
อ่า entropy เนี่ยจะมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอ
อืม
ทีเนี้ยนอกจากเนี้ย เอ่อ เหมือน เหมือน เหมือนกรณีการละลายน้ำแข็ง เหมือนที่ เอ่อ บาง เอ่อ บางลิฟได้พูดไปก็คือเป็นตัวอย่าง นับเป็นตัวอย่างหนึ่งของการเพิ่มขึ้นของ entropy ในน้ำแข็ง ก็คือเดิมเนี่ยมีโมเลกุลเรียงตัวอยู่กับที่มาเป็น
อืม
เอ่อ โมเลกุลเคลื่อนที่ไปมาภายในแก้ว ก็คือมันละลาย
อืม
อ่า หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ต่างๆในเอกภพ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดวงดาว การสร้างการทำลายในระดับอนุภาคอะตอม การถ่ายโอนพลังงาน การเปลี่ยนรูป การแปลงสภาพพลังงาน ทั้งหมดล้วนแล้วแต่นำไปสู่การเพิ่มขึ้นของ entropy เสมอ
อืม
ทีเนี้ยความน่าสนใจของมันมีอยู่ว่า หากจักรวาลของเราเนี่ยดำรงอยู่เป็นนิรันดร์ ถ้าเอกภพของเราหรือจักรวาลของเราเนี่ยมีมานานแล้วเนี่ย ENTROPY เนี่ยจะต้องบรรลุสู่จุดสูงสุดไปนานแล้ว นั่นหมายความว่าจักรวาลของเราเนี่ยจะต้องตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า heat death state
อืม
ก็คือเป็นชะตากรรมของจักรวาลที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แน่นอน ถ้าเอกภพเป็นนิรันดร์
อืม
ถ้าจะจะอธิบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือมันคือสภาวะที่จักรวาลของเราเนี่ยพัฒนา ENTROPY ไปถึงจุดที่มันไม่สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกแล้ว
อืม
คือ maximum entropy อ่ะ
อืม
หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า thermodynamic state of internal equilibrium หรือภาวะทางอุณหพลศาสตร์ของเอ่อความสมดุลภายในระบบโดดเดี่ยว
อืม อืม
ซึ่งหากเป็นเช่นที่กล่าวมาข้างต้นแล้วเนี่ย ผลที่จะต้องตามมาก็คือมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นภายในระบบ
อีกแล้ว
ไม่ว่า อ่า <laughs> มันจะไม่มี ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นกระบวนการสร้างหรือกระบวนการทำลาย การเปลี่ยนสถานะ การเคลื่อนไหวในระดับมหภาคของระบบ เพราะว่ามันเอ่อปราศจากความแตกต่างของระดับพลังงาน
อืม
ทำให้ปราศจากการไหลของเอ่อระดับพลังงานตามกฎอนุรักษ์พลังงาน ที่เขาบอกว่าแหล่งที่มีพลังงานมากกว่าจะถ่ายโอนไปสู่แหล่งที่มีพลังงานน้อยกว่า แต่พอไม่มีความแตกต่างมันสมดุลกันมันก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง
อืม
ส่งผลให้ ไม่มีงานเกิดขึ้น
ครับ
เมื่อไม่มีงานก็ไม่มีผลผลิตจากงาน
อืม
อ่า ถูกไหม แต่ในความเป็นจริงบางลิฟ
ครับ
keyword ในความเป็นจริงปรากฏการณ์เหล่านี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นไง
อืม
เพราะว่าจักรวาลของเรายังมีสิ่งมีชีวิต มีกระบวนการทางเคมี และกลไกการทำงานในระดับมหภาคยังคงสามารถดำเนินต่อไปได้
อืม
เป็นเงื่อนไขผูกพันในข้อเท็จจริงที่ว่า ENTROPY เนี่ยยังไม่บรรลุถึงจุดสูงสุด มันจึงพิสูจน์ว่าจักรวาลของเราไม่ได้ดำรงอยู่เป็นนิรันดร์ แสดงว่าจักรวาลของเรามีจุดเริ่มต้น
อ๋อโอเคผม get ละเดี๋ยวผมสรุปอีกทีให้ฟังเข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่าก๊อฟกำลังจะบอกว่าถ้าจักรวาลมันมีมานานแล้วเป็นอนันต์เนี่ย ไอ ENTROPY ที่มันอยู่ในระบบปิดก็คือจักรวาลเนี้ยมันคือระบบปิดระบบหนึ่งเปรียบเสมือนห้องผมเนี่ยนะ สมมุติว่าจักรวาลเนี้ยมันมีอยู่เป็นนิดนิดนิรันดร์แล้วเนี่ย
ครับ
ไอ ENTROPY ภายในจักรวาลเนี่ยมันควรที่จะบรรลุถึงจุดสูงสุดจนไปถึงจุดที่ว่าทั้งจักรวาลทั้งระบบเนี่ยมันเกิดความเท่าเทียมกันแน่นิ่งจนไม่มันไม่ไม่เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว
ใช่ มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว
อ่าเพราะเพราะว่าถ้ามันมีเวลาเป็นนิรันดร์เนี่ยมันจะต้องเกิดความเท่าเทียมกันไปแล้วไงฮะ ENTROPY มันมันมันจะไม่วิ่งมันจะไม่วิ่งเป็นมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะไม่มีไม่มีการเพิ่มขึ้นของพลังงานอีกแล้วถูกไหม
คือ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 ให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้บังลิฟคือเราลองนึกถึงเอ่อกฎมันก็คือว่า
อืม
ENTROPY เนี่ยเพิ่มขึ้นเสมอ
ครับ
ถูกไหมกฎของมันก็คือ ENTROPY เนี่ยเพิ่มขึ้นเสมอ ทีเนี้ยถ้าเอกภพมันมีมันมีมานานเป็นนิรันดร์
อืม
ENTROPY มันจะต้องเพิ่มขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนานแล้วไง เพราะว่าเวลาเป็นอนันต์เนี่ยมันไม่มีจุดเริ่มต้น
อ่า เข้าใจ
พอมันไม่มีจุดเริ่มต้นนี่ก็คือว่า ยังไงซะเนี่ย ENTROPY เนี่ยมันคือมันถึงจุดสูงสุดไปนานแล้วไง
อ่าคือมันมันมันจะต้องมีเวลาเหลือๆให้มันไป จุดจุด maximum ของมันอ่ะ
ใช่ ก็คือพอมันถึงจุดสูงสุดมันเพิ่มไม่ได้แล้ว
อ่า
มันมันถึงจุดที่เป็นเขาเรียกมันเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงขั้นเป็นอนันต์
ครับ
คือค่า entropy เป็นอนันต์พอค่า entropy เป็นอนันต์มันเพิ่มไม่ได้แล้ว
อืม ครับ
มันมันจุดที่แบบว่า maximum
อืม
คือไร้ที่สุดซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็อย่างที่บังอาลิฟแล้วก็ผมได้อธิบายไปก็คือมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะมันความแตกต่างของอุณหอุณหภูมิหรือว่าพลังงานอ่าอะไรต่างๆไม่มีกิจกรรม
อืม อ่า ก็คือ มันจะเป็นเพียงจักรวาลที่นิรันดร์ที่ตายแน่นิ่งไปแล้ว โดยไม่มีกระบวนการใดๆอ่ะเกิดขึ้นอีกเลย
ใช่
ถูกไหมครับ
ก็ถูกก็คือ
แต่
heat death state ก็คือร้อนตายอ่ะ
อ่า แต่ถ้าว่าไอปรากฏการณ์ที่เราอธิบายเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงในโลกที่เราเห็นอยู่นี่ไง
อืม
ซึ่งมันก็เลยได้ข้อสรุปในทางตรงข้ามไงว่า จักรวาลเนี่ยมันไม่ได้อยู่เป็นนิรันดร์ เพราะถ้าอยู่เป็นนิรันดร์จะเจอสภาพนั้นแล้ว
อ่า
จากที่นักฟิสิกส์บอกเรา
ใช่
แต่ถ้าว่า
ใช่
สภาพที่มันเป็นอยู่เนี่ย มันไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น แปลว่าอดีตของจักรวาลอ่ะมีมีมีขีดจำกัดครับ
ถูก
อ่า ผมเข้าใจแล้วประเด็นนี้
โอเค
อืม
ไปต่อนะครับ
ไปต่อครับ
อ่าโอเค
อืม
ก็ก็ในทีเนี้ยมันมีความน่าสนใจก็คือ
อืม
ใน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 ช่วงที่จักรวาลเริ่มต้นดำรงอยู่เนี่ย entropy ภายในระบบเนี่ยจะต้องมีค่าต่ำมากๆถูกไหมเพราะว่า
อืม
entropy มันเพิ่มขึ้นเสมอ
ครับ
อ่าทีนี้เมื่อมันเพิ่มขึ้นเสมอถ้าเราย้อนกลับ entropy ก็ต้องลดลง
ถูก
ทีนี้นิยาม entropy ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่านิยามของมันก็คือค่าความไร้ระบบระเบียบของระบบ
อืม
ถ้า entropy สูงมากความไร้ระเบียบก็จะมาก
อืม
ถ้า entropy ต่ำล่ะ
เอนโทรปีต่ำมันก็มันก็ระมันก็ระเบียบเยอะสิ
ถ้า entropy ต่ำก็ ใช่
อืม
ความเป็นระเบียบก็ต้องเยอะ
ใช่
ทีเนี้ยคำถามที่น่าขบคิดจึงมีอยู่ว่าทำไมจักรวาลในช่วงเริ่มต้นถึงมีความเป็นระเบียบสูง
อืม อืม อืมคือ
ลองไปคิดกัน
คือทำไม อ่า จักรวาลในช่วงเริ่มต้นอ่ะ มันมีค่า entropy ต่ำ ถูกไหม
ถูก
แทนที่ แทนที่จะสูง
ถูก
เพราะอะไร
อืม
อืม
คิดให้ไปคิดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกัน
โอเค ครับ
โอเคอ๋อแล้วก็อันนี้อาจจะยก quote ของอลันกูด
อืม
อลันกูดเนี่ยเป็นนักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีแล้วก็นักจักรวาลวิทยาชาวอเมริกัน
อืม
ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ที่เคยได้รับรางวัล Kavli Prize ประจำปี สองพันสิบสี่
ครับ
เขาได้กล่าวไว้ในรายการ Closer to the Truth ตอนหนึ่งของบทสนทนาที่เขาได้ตอบคำถามของโรเบิร์ตคุนจากคำถามที่ว่าจักรวาลของเรามีจุดเริ่มต้นหรือไม่
ครับ อืม
และเขาได้ตอบว่าใช่มันแน่นอนดูเหมือนว่าจักรวาลที่เราสังเกตรอบตัวเราจักรวาลที่เรารู้จักมันมีจุดเริ่มต้นอย่างแน่นอน
Yeah, it certainly looks like uh, the universe that we observe around us, uh, the universe as we know it, definitely had a beginning.
อืม
โอเคแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าโอเคมันว่าจุดเริ่มต้นดังกล่าวเนี่ยต้องเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเพราะว่าแกแกอาจจะเชื่อเรื่องพหุจักรวาลอะไรของแกแต่หลักๆก็คือจักรวาลที่เราอยู่มันต้องมีจุดเริ่มต้น
อ่าเขาเขามีอภิปรัชญาของเขาอีกแบบ
อ่าเขามีอภิปรัชญาซึ่งอภิปรัชญานั้นก็พิสูจน์ไม่ได้ไม่มีหลักฐานจึง
อ่า อ่า แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยไอ้ข้อเท็จจริงที่นักวิทยาศาสตร์เห็นตรงกันเนี่ยก็คือว่ามันมีจุดเริ่มต้นอ่ะแน่นอน
ถูก
แม้ว่าอภิปรัชญาของนักวิทยาศาสตร์แต่ละคนน่ะจะต่างกันไป
ครับครับครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับถูกแล้วก็เขายังกล่าวในช่วงท้ายๆอีกนะว่า
อืม
เอ่อมันดูเหมือนจะสมเหตุสมผลกว่าที่เราสามารถพิสูจน์ได้โดยทางคณิตศาสตร์ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงที่เป็นไปไม่ได้สำหรับการทำนายย้อนหลังกลับไปเอ่อในอดีตโดยที่มันไม่มีไม่มีที่สิ้นสุดก็คือไม่มีจุดเริ่มต้นมันเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าเมื่อคุณทำนายย้อนหลังกลับไปในอดีตมันจำเป็นต้องยุติที่ใดที่หนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นในการพองตัวของเอกภพ
อืม
ก็คือมันต้องมีการเริ่มต้นพองตัวซึ่งไอการเริ่มต้นพองตัวเราเรียกว่าบิ๊กแบง
อืม
นั่นแหละ
ไอ้คำบิ๊กแบงที่เราได้ยินกันบ่อยๆ มันคือการพองตัวการขยายตัวออกของจักรวาลณจุดเริ่มต้น
ใช่ก็คือเริ่มต้นขยายตัว
อืม
เราเรียกบิ๊กแบง
โอเค
โอเค
ทีนี้ผมรู้สึกว่าคุณก๊อฟเนี่ยจะมีหลักฐานที่ค่อนข้างหนักแน่นเนี่ยหลายตัวมาก แต่รู้สึกว่าหลักฐานของคุณก๊อฟเนี่ยยังไม่หมด
ครับ
ที่เตรียมมาเนี่ยวันนี้มีอีกใช่ไหม
ครับ ครับมีอีกมีอีกมีอีกมี
มันคืออะไร อ่ะ เอามาให้หมดขนมาให้หมด
อ่ะ โอเค
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของแสงแสง
อ่า
อ่าแสงเนี่ยเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเอกภพมีจุดเริ่มต้น
อืม ยังไง